เต็มเนี่ย พะเนาะ ก็ พาด ปูแม่พะละ จน นักนักแน่สวัสดีเจ้า อยู่กับแพห้าบานาแล้วก็ยายหมอนเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้าวันนี้เก็บดอกงิ้วเจ้า
พามาเก็บดอกงิ้วนะเจ้านี่ เห็นต้นงิ้วอยู่ข้างหลังนะก็เจ้านะ
งิ้วก่อนเลย
ต้นย้อยใหญ่สูงสูงเลยเจ้า ดอก
ดอกงิ้วละ
โอ้อยู่ดอกอยู่บ่มันเจ้าอุ้ยกำลังล้นนี่ก็มีนะ
กำลัง
แน่
เก็บเลย
ดอก โอ้ดอก ดอก ดอก นี่ อุ้ยอันนี้เป็นพันธุ์ดอกเหลืองนะเจ้าเนี่ยดอกงิ้วนี่ ส่วนที่เขาจะใช่คือเกสรข้างในนะเจ้า เนี่ยเราจะมาเก็บดอกงิ้วก่อนป๊าดพี่น้องมันหล่นละ นี่ กำลังหล่นแหมก็มี ป๊าดเต็มเนี่ย พะเนาะ ดอก ป๊าด ปูแม่พะละ จน นักนักแน่ เนาะ ว้าวพี่น้องเห็นเหลืองๆก็ เก็บกล่องไว้ก่อนนะแม่เนาะ
เจ้า
นี่ ป๊าดเถอะ
ยกเป็นดอกก่อน
น่ะ
โอ
ด้อกงิ้วนะเจ้าคือหนึ่งในวัตถุดิบที่เราจะใส่ก็ใส่ขนมจีนน้ำเงี้ยวเจ้าเนี่ย
ใส่แกงแค่ก็ได้
ตากแห้งแล้วก็ราคาดีอะนะพี่น้องเอ้ย เนาะ
กิโล
เดี๋ยวเขากองไว้เขาก็เกิดแกะก็ได้นะ ตึกลาทำนั่นเขาก็ไปแกะบ้าน
ใส่กระสอบเอา
นะ
ใส่กระสอบเลย
โอ้เอาละ จะเมาหัวกันนี่
ก็ว่า
โอ้ เต็มเนี่ย เอาดอกดีๆดอกดีๆ อัตตา
เก็บเป็นดาบไปกันเนอะ
ดอกดอกดอกนี่ดอก กำลังหล่นมาแหมก็มีนะแม่
ฮะ
กำลังหล่นมาแหมก็มีนะ น่ะ ฮู้ จ้ะ เดี๋ยวแพงจะช่วยยายมอนเก็บนะเจ้า ช่วยกั๋นเก็บอ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายยายมอนก่อน
โอ้
ผ่อต้นละขนาดต้นก็ยายมอนนะเจ้า ดูลักษณะลำ
เอา
วัดแต่ต้นใหญ่ขนาดนะ มีหนามกั๋นนะผ่อละ
ครับ ดอกงิ้วมีหนาม
ต้นงิ้วมีหนามแล้วก้า สงสัยเอาก็มีถากหนามหมดละ ฮัด ยายมอน มันก็หล่นมาเรื่อยๆ นะแม่ เก็บไปดอกงิ้วก็ร่วงไปตวยเจ้า เนี่ย โอ้ ผ่อละ
ตกใส่หัวเด้อ
นี่มันตกใส่หัวแม่นะ ย้ำนะ เนี่ย
นะ ดีหมดน่ะนี่สิ
ดอก ขอดอกเถอะ โอ้ย นี่ นี่เนาะ ตัวก้นมันนะนี่ ก็ โอ้โห ดอก สวยๆ เลยนะเนาะ แม่เนาะ โอ้ พอแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเก็บแล้วเฮาก็กองไว้ก่อนนะเจ้า เอากระสอบมาหนึ่งอัน หนึ่งกระสอบ เพราะว่านึกว่ามันจะบ่ใค่นักนะแม่เนาะ แต่ถ้าเป๋นคนเปิ้นมีเวลานักๆ เปิ้นก็จะแกะกีบตรงนี้เลย อ่ะ มาเดี๋ยวแพงจะช่วยยายมนเก็บก่อน เก็บแล้วเฮากองไว้ ใส่กระสอบได้หนึ่งกระสอบ ถ้ามันเกินนั่นไป เฮาก็อาจจะได้แกะกีบไปสักหน่อยนะ
เข้าปะโคไปงามแล้ว เหมาะลำ เดี๋ยว เก่งมาก
โอ้ กองพอเตอร์พี่น้อง ผ่อความอลังการของดอกงิ้วนะเจ้า ในกองเนี่ย ปัดเถาะ โอ้ เดี๋ยวเฮาจะไปแกะตี้บ้านเจ้า ไปนั่งแกะดีๆ เนาะ นั่งแกะในฮ่มดีๆ เจ้า ยายมอนมีก๋านอยู่เจ้า ว่าจะไปก็ตัดแกะหวายนะแม่เนาะ ก็มาเก็บดอกงิ้วนี่หื้อตาจวน นั่งไล่แกะไล่ไส้ นั่งฮ่มเจ้า
หางานหื้อตาจวนเจ้า
ยัดแน่นๆ นะแม่เนอะ เฮาเอารถเครื่องเบี้ยวมาเหียนะ บ่ใจ้รถเครื่องพ่วงนะ นี่ต้นนี่ก็ต้นใหญ่ๆ เจ้าพี่น้อง ดอก อ๋อ บ่มแป้ ดอกงิ้วนี่เฮา มันจะมีเก็บแค่ช่วงเนี้ยเจ้า เริ่มประมาณช่วงเดือนมกรานะเจ้า กุมภา ประมาณเดือนนึ่งก็หมดละ เกิดช่วงเนี้ยช่วงเดียว เกิดแค่ปีละครั้งนะเจ้า แล้วเปิ้นก็จะเอาเกสรไปตากแห้งนะเจ้า
ก็เหลือหมดนี่ก็เหลือสักเท่าใดเนี่ย
เออ น่ะ เพราะว่ามัน คนตี้ใจ๊คือเกสรนะเจ้า แล้วก็เอาไปตากแห้งอีกที ส่วนดอกส่วนใบแล้วบ่ได้ใจ๊หรอก มาถึงแล้วเจ้า ดอกงิ้วเฮา เดี๋ยวจะนั่งปอกนั่งแกะอยู่เนี่ยแม่เนาะ เดี๋ยวเอาออกจากกระสอบเลย อ่ะ กองเลย เฮาจะแกะแก่นแกะดอกมัน ยายมอนอัดอย่างแน่นเลยนะเนี่ย
มันออกยาก
เทบ่ได้ ดอก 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 โอ้โห จ้ะ
มันบ่ออก
ยายมอนใส่อย่างแน่นไง
เหรอ
นะ เยอะมากเลยนะ
อ้าว ก็มีเอาจะได้
โอ้ ยายมอน ตะแป๊แกะ มา เฮาก็จะมาแกะเกสรแบบนี้อะเจ้า นี่ค่ะ ทนที่จะเอา นี่เขาจะเอากีบนี่ขว้างเจ้า เนี่ย ส่วนใช้คือแค่เกสรนี่ อันดำๆนี่ออกขว้างเจ้า นี่ แล้วเขาก็จะบิกีบแบบนี้ เนี่ยส่วนที่เขาใช้เจ้า แค่นี้เขาไปตากแดดนะเจ้า หลังจากมาถึงบ้านก็จะมาแกะ ส่วนมากบางคนถ้าตีเปิ่นก็แบบชาวบ้านเนาะ แบบบอกอุ้ยแม่อุ้ยเจอแล้วเปิ่นไปเก็บแต่ๆนะเปิ่นก็จะแกะแบบเนี้ยตีปุ้นเลยนะเปิ่นจะกองไว้ตีปื้นเก้าแล้วเปิ่นก็จะนั่งแกะแบบเนี้ยแหละ บางคนก็คอเข้าหอน้ำตีแต่แม่เนาะ ไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเป็นชาวบ้านบ้านแพงนะ ที่เปิ้นบ่ค่อยมีเวียกมีการหยังเปิ้นก็จะมาแกะแบบเนี้ย แล้วก็จะ มันจะบ่นักเนาะเพอที่เขาเอาดอกนี่มามันก็จะนักน้อย แต่นี่พอดียายมอนว่ามี ปอกหวาย ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะได้ให้ตาจวนมาช่วยแกะนะเจ้า ตอนนี้จะตาจวนกำลังตากหวายตากเครือหวายอยู่นะ เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้แพงก็จะล่ำลาพี่น้องมาเพียงตัวอีก่อนนะเจ้าเนาะขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า คลิปนี้แพงกับยายมอนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ช่วยกันนะ เดี๋ยวยายมอนก็จะไป เลาะหวายพอดีปอกหวายขายนะเจ้านะทำหวายด้วย งานคน โอ้ยพี่น้องเอ้ยดอกงิ้ว เนี่ยลักษณะดอกมันเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเนี่ยดอก นี่ที่เขากินคือเกสรข้างในนี้นะเจ้าเนาะเอาไปตากแดดให้แห้งป่ะนะเจ้าถึงจะทำกับข้าวได้เนี่ย นี่เกสรที่เรากิน นะหนึ่งในวัตถุดิบที่อยู่ในน้ำเงี้ยวนะเจ้าขนมจีนน้ำเงี้ยวนะเจ้าเนาะ ที่ใครว่ามาจากไหนคำว่าน้ำเงี้ยวก็คือดอกเงี้ยวนะเจ้า ดอกงิ้วดอกงิ้วนะ แบบนี้ อันนี้จะเป็นพันธุ์ดอกสีเหลืองนะเจ้า มันจะมีหลายสีเนาะแม่เนาะมันจะมีสีแดง สีเหลือง สีส้มนะแล้วแต่
ไม่ใช่สิ
ถ้าเป็นความนิยมถ้าเกิดไปขายนี่แบบสีเหลืองนี่ดีสุดจ้ะก็ เพราะว่าเวลามันแห้งมันบ่ค่อยดำ
สีแดงมันจะดำ
สีแดงมันจะค่อนข้างดำ แบบนี้จะขายได้ดีกว่า
แต่มันดอกน้อย ดอกมันไม่ใหญ่ ดอกแดงมันจะดอกใหญ่ จัมโบ้